ตัวนี้จะต้องมาในแนวที่ว่าตอนเด็กๆราคาไม่แพงไม่มีคนซื้อ คนจะรอซื้อตอนราคาแพงๆ ตัวนี้อาจจะ ขึ้นไปจนถึง 80,000 ได้นะครับ ดูตามเกณฑ์แล้วนะครับ ราคาอาจจะขึ้นไปจนถึง 80,000 ได้ อาจจะ หรืออาจจะขึ้นสุดๆถึงที่สุดก็น่าจะประมาณ 60,000 ถ้าเกิดว่าอย่างเลวร้ายนะก็น่าจะขึ้นประมาณ ไปจนถึง 60,000 แต่ถ้าแบบ หนักๆก็จะประมาณ 80,000 ได้ เป็นตัวเมียนะครับ สวยด้วย